โอ้ ไปได้แล้วล่ะ
เด้ดีหลาย
14 ลูกได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ 10 ลูก มี ปืนบีบีกันด้วยใช่ไหมเขาบอกว่ามีธนูด้วยที่นี่ มีลูก.38
สวัสดีทุกคน Kook on Tour กลับมาแล้วครับ เราก็ยังท่องเที่ยวอยู่ในประเทศลาวเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มองหากิจกรรมแปลกใหม่ที่จะต้องทำในลาวครับ ผมก็เลยมาลองสัมผัสประสบการณ์การยิงปืนที่ในประเทศลาวแห่งนี้ครับ จะได้ทำให้อะดรีนาลีนของผมสูบฉีดนั่นเองครับ ผมจึงมาที่สนามยิงปืน 5 April ครับ ตั้งอยู่ในนครหลวงเวียงจันทน์นี่แหละครับผม เดินทางมาสะดวกครับจิ้ม GPS ก็มาถึงแล้วครับตอนนี้ทางเข้าแล้วครับ หลังจากที่เลี้ยวเข้ามาตรงป้ายว่าสนามยิงปืน 5 April ครับ ก็ขี่รถเข้ามาตามซอยเรื่อยๆเลยครับผม ขี่รถเข้ามาประมาณ 1 กิโลเมตรครับ ก็จะเห็นป้ายทางเข้าว่าเป็นสนามยิงปืน 5 April ครับ ก็เลี้ยวเข้าไปโลดครับ จะมีป้ายแสดงกิจกรรมยิงปืน แล้วก็มีลูกระเบิดขนาดใหญ่ต้อนรับเราอยู่ครับ สถานที่ก็โอ้ค่อนข้างใหญ่ทีเดียวครับ อยู่ที่ลานจอดรถสิครับ กว้างขวางมากมายเหลือเกินครับ
ให้ ยิงปืนนี่ต้องทำไงบ้างเนี่ย
เข้าไปข้างในเลย
เข้าไปข้างในเลยปะ เราก็ไปติดต่อข้างในเลยปะ
ซื้อตัวเคาน์เตอร์ข้างใน
ไม่มีปืนมานะ
ปืนมีบริการ
อ๋อบ่เคยก็มาได้ เดี๋ยวจอดตรงนี้ได้ปะ ได้กันเลย ข้างเนี่ยรถสินะ
หลังจากจอดรถแล้วก็ย่างเข้าไปที่ป้ายแดงๆตรงนี้เลยครับ เป็นฮูจงโป่งให้เราเข้าไปก็น่าจะเป็น reception แล้วก็ลงทะเบียนเพื่อยิงปืนนั่นแหละจ้า พอเราเดินเข้ามาตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นห้องโถงโล่งๆครับ น้องๆเขาก็จะมาต้อนรับเราครับ โอ้สบายดีบักหลาอ้ายเอากระเป๋าไปสแกนเบิ่งก่อนเด้อเราก็ต้องเอากระเป๋ามาสแกนที่ตู้นี้ครับว่าเราได้พาวัตถุระเบิดหรือว่าปืนมาไหมหลังสแกนเสร็จครับเราก็ที่นำเราไปที่เรียกว่าเป็นตู้ลงทะเบียนครับแล้วก็เป็นเลือกว่าเราจะ option เราจะเลือกปืนแบบใดครับไปเข้าไปดูกัน ที่นี่ก็มีการจัดแสดงปืนต่างๆ ให้เราดูด้วยครับ ผมก็ขอเดินชมก่อนที่จะไปยิงปืนละกัน
นี่ลูก.38โอ้ลูกต่างๆอันนี้ก็เป็น ปืนต่างๆจัดแสดงโชว์ให้เราเห็น โอ้ ครับ โอ้ครับผม นี่ก็เป็น ธนปืนต่างๆ ที่จัดแสดงโชว์นะจ๊ะ นี่ มีแบบให้เราเลือก ดู เป็นจังใดนะโอ้ปืนนี้ไม่เคยเห็นปืนเอียงเนี่ย ป้อมป้อมตู้ตู้แฮะ คาริเบียนอะไรไม่รู้ อันนี้อาริซาก้าไทย99ประดิษฐ์ Japan โอ้อันนี้ปืนของ Japan อันนี้เป็น M38 Sniper ว้าวไรเฟิลโอ้ AK47 นะ M16 โอ้ หลายหลายหลาย อ้าวนี่ปืนนกทั่วไปนี่หว่า <laughs> ปืนแถวบ้านเรา มันเขาบอกว่ามีธนูด้วยที่นี่ โอ้ธนูเพียบ นี่ก็เป็นแหล่ง ลูกปืน นี่ก็เป็นตัวอย่างปืนสั้น ปืนลูกซอง Pilot Shotgun ว่าซะ ที่ปืนเท่ๆทั้งนั้นเลยอ่ะ นี่อะไรนะ M1 คาร์บายว่าซัน บาซูก้า โอ้โห ของแรงอะไรนี่ อะไร launcher ไม่รู้ โอ้ปืนปลายมีดก็มีอ่ะ อันนี้ปืนอะไรนะ USA รัสเซียมากัน SKS 45โอ้ โอ้โห อันนี้ปืนอะไรนะ Polish โอ้ปืนแปลกๆเยอะมาก นี่ M38 อีกแล้วครับ นี่อะไรนะ RPG นี่แหละ RPG ของแท้ ของแท้ RPG นี่เป็น ไรเฟิลปืนไรเฟิล RPG นี่ก็เป็นลูก RPG นะจ๊ะ เข้ามาก็มีแพ็กเกจให้ท่านเลือก เพราะฉะนั้น สบายดียาย ยิงปืนกันโดย เป็นตั้งแต่เลยนะมีไหม
ตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจ
อ่าฮะ
ตัวนี้ราคาตัว10 ลูก
10 ลูก
เนี่ย
10 ลูกอันยิง
เขาเอาเป็นเจ็ดเขาก็เอาอย่าง
110 อย่างละ10 ลูกก็ได้มั้ยปะ โอ้ถ้าเป็นเซตนี่มันตามราคาตามนี่เลยปะ400นี่ปืนใหญ่หมดเลยปะ70ปะ70นี่คือ70 ลูกมันปะ เอาว่า70นะ
160
อันนะ
อันนี้ให้70เฉพาะแต่อัน9 มม
อ๋อ
นี่รวมอยู่ในนี้อันนี้160ลูก
นี่160 ลูก
ราคามันจะตัวนี้ราคาตัวละ
รวมแพ็กเกจมันปะอ๋อมันจะมี นี่ก็เป็นแพ็กเกจให้เราเลือก แล้วแต่เราเลือกว่าท่าน ไม่เคยยิงก็เขาสอนหมดวะ
โดยมันจะมีพนักงาน
เลือกแพ็กเกจ จ่ายเป็นเงินไทยก็ได้มั้ย ใช้กัน ได้เป็นลาวก็ได้ คลิปได้นี่เราก็มาเลือกแพ็กเกจเราเด้อ แพ็กเกจนี้ต่างกันที่ AK กับ M16 แต่ตอนนี้ อ๋อจะได้ลูกปืนเพิ่มเฉยๆ ใครอยากมันก็ยิงเพิ่มก็จ่ายเพิ่มนะจ๊ะ เอาแพ็กเกจนี้แล้วกันครับ
เอา M AK
ฮะ
เอา M
อันเดเที่ยวกันนะถ่ายรูปครับ เอาถามเจ้าได้เด้อแต่ว่า <laughs> อันเดเที่ยวกัน คือ AK โอเค โอเคโอเคโอเค AK ครับเราเลือกเป็นแพ็กเกจ AK ประสาน อย่างละ10 ลูกครับ จวด เป็นกิฟต์เท่าไหร่ เป็นกิฟต์ทั้งหมดเท่าไหร่ เป็นกีบเท่าไหร่ครับ110 ลูก
2,420,000
2,400,000เลย คือเราได้ มันตังเลือกเป็นเราได้ ตอนนี้เราได้แพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว เราก็ไปแล้วครับ อะไรไอ้ เดี๋ยวลูกพี่เขาจะพาขึ้นรถมาสั่น อันใด เราจะไปคันนี้นะครับ เราเลือกแพ็กเกจเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวยิงเสร็จเราค่อยมา เรายิงเสร็จเราค่อยมา อะไรนะ มาช่วยเยี่ยมชมที่นี่นะจ๊ะ ก่อนอื่นเราไปขึ้นรถก่อน น่าจะยิงนะ ใหญ่อยู่ในที่นี่ ใช้ได้ใช้ได้ เข้ามาครั้งแรกก็เขาก็จะตรวจกระเป๋า มีปืนเข้ามาหรือเปล่าประมาณ เสร็จ ก็เข้ามาที่เคาน์เตอร์ service อยากยิงครับอยากยิง AK มานานแล้วเป็นไง จัดไป ยิงแม่งทุกอันเลย อันนี้รอพนักงานเอารถ มารับเราไปสถานที่ยิงปืน ไป ลองสักครั้งครับนึกว่าน้องทิ้งผมซะแล้ว เอาไปเอาปืนครับนี่ปืนที่ผมจะยิงนะจ๊ะ นี่ AK ป่ะ รวมหมดเลย ตีปืนอยู่ในนี่เลยออกกล้องเดียวเลย โดย ไป เราก็สิขึ้นรถ ก๊อฟไปครับ โอ้ยูนี่เปิดมาโดนยัง จะฮอต10บ่ลูกสาว ฮะ ประมาณ8 ปีแล้วโอ้ประมาณ8 ปี9 ปีแล้ว นี่สนามไหม ข้างบนเป็นที่พักบ่หรือว่าไง อ๋อ เป็นสำนักงานเลยใช่ประมาณนั้นเนาะ เอาไปตำรวจนอนโอ้โห อันนี้เปิดจากโมงปิดจากโมงเนี่ย
เปิด8 โมงเช้า
8 โมงเช้า ปิด5 โมงแลงอ๋อ นี่ครับประมาณนี้
ว่ามาซื้อปืนให้ท่านก่อนเคาน์เตอร์ปิด4 โมงครึ่ง
อ๋อต้องมาก่อน4 โมงครึ่งว่าสั้นก่อนที่เคาน์เตอร์จะปิดเรามาเลือกแพ็กเกจต่างๆก่อนนะจ๊ะ เราก็ มาสู่สนามถึงหน้า ก็มีแดดลำไรมื้อนี้เนาะก็หน้าอากาศกำลังดีเนาะนะ ว้าว มา อันนี้ไอ้ลูกบึมแท้ป่ะนะ อ่ะ โอ้ตรงนี้ก็ประดับด้วยลูกบึมแท้ครับ ของแท้หมดครับจากสงครามลาวเนาะ ค่อยไปพาภูพาทีไปข้างหน้าไปเจอเนาะ แต่ก่อนนี่สู้รบมันสุดยอดแบบเวียดกงเวียดนามเนี่ยเนาะแน่นอนแท้เนาะ ประเทศเจ้านี่แบบโดนระเบิดทุกแป้นนาทีโอ้โหดูแบบเสียงกว้างหัวนะเนาะ โอ้โดนกันแบบสุดยอดเลย เสียงกว้างโดนทุกแป้นนาทีอ่ะโอ้ ฮอตแล้วครับนี่เรามาถึง ฮอตมือที่เรา ยิงปืนแล้วจ้า มาครับไป อันนี้มาถึงที่ เราจะ ซัดกันตุ้มตั้มตุ้มตั้ม นี่จะเป็นข้อห้ามต่างๆ ห้ามกอดเข้านอกอนุญาต โอ้ ถ่ายนี่กันบ่
เบิ่งลูกปืน
โกลูกปืน นี่เป็นลูกปืนที่เราที่ ยิงเนาะ นี่
อันนี้มันลูก
ลูกใด
AK
ลูก AK นะครับ
อากา
ก็
9 มม
9 มม
โดยอันนี้มัน ปืนฮันดี้38
38อ่าฮะ
อันนี้มันลูกซอง
ลูกซอง
ได้อย่างละ10รวมทั้งหมดเป็น40ลูก
โดย ปอกนี่เอาเป็นที่ระลึกได้บ่
บ่ได้
บ่ได้บ่
เอาปอกกลับบ่ได้
โอ้โอ้ยเนาะ เสียดายแท้ว่า ปอกเก็บบ่ได้เด้อปอก
ออกไว้นอกไก
ครับ
ถ้าพร้อมยิงแล้วเราจึงค่อยเอามือเข้าใกล้
เข้าไก
วิธีจับปืนเนาะง่ายๆอันนี้ไว้ประคองซื่อๆแล้วมือซ้ายให้กำแน่นๆเด้อประมาณนี้
ครับ
เวลาเบิ่งศูนย์ให้เบิ่งศูนย์หลังหาศูนย์หน้า
ศูนย์หลังศูนย์หน้า
ให้มันเพียงกัน
อ่าฮะ
ศูนย์แจ้งเดี๋ยวเป่าเบอร์
ศูนย์
ลองเบิ่ง
มาต้องลองกัน ปึ๊บ อันนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ป่ะ อย่างนี้
แนมศูนย์ใส่รับตาซ้ายถือ เบิ่งวันนี้หาวันนี้ให้มันเพียงกัน
อ่าฮะ
เวลาเบิ่งศูนย์มันสิอยู่ประมาณนี้ บ่ให้ศูนย์หน้าต่ำบ่ให้ศูนย์หน้าสูงให้มันเพียงกันเลย
โดย
เล็งใส่เลข10
เลข 10
มั่นใจแต่ค่อยบรรจงค่อยๆเกาะไกลละเข้ามาละเข้ามา
ลองนะ
โดยบ่มีปืนเถื่ออันนี้นี่สูงนะนี่ มันบ่เพียงกัน
โอ้
อีกหน่อยนึง
สูงไปป่ะ
ค่อยๆเกาะไกล โอเค
ปึ๊บ นี่คือ
ใส่ก่อนลูกนึง
ลองมึงลูกนึงกันเนาะ
ได้
โอเคใส่น้ำตาอัดทั่วด้วย
โอ้ลองไปเลยเลย ลองลูกนึงก่อนนะจ๊ะ โดยเป็นยังไงครับ
มันมาถ่ายฟัง
ตรงนี้แจ้งกว่าอาจารย์
ได้ฮันบ่
ได้ บ่บังกล้องค่อยหรอก
บ่บังบ่บัง
มีปืนเด้อโอเค โอเค
เล็ง
ลองศูนย์ตามอีกหน่อยนึงศูนย์หน้าตามอีกหน่อยนึงย่างของครัวหน่อยนึง
ได้ป่ะ
เห็นเด็ก10บ่
เห็นครับ
เห็นแจงบ่ ให้มันเพียงกันกับตัวนี้
อ่าฮะ
เลยค่อยก้อไกล
ສູງເດີ.
ສູງ.
สูง สะบัดขึ้นนะเนาะ
ເກາະໄກແຮງໂພດ.
ฮะ?
ເກາະໄກ ອ້າຍເກາະໄກແຮງໂພດ.
อ๋อ มันสะบัดขึ้นต้องกดลงวะ
ບໍ່ ອ້າຍເກາະໄກແຮງໂພດ.
ຄ່ອຍໆລາກເຂົ້າມາ ລາກເຂົ້າມາ ລາກເຂົ້າມາ.
ເມື່ອກີ້ເຈົ້າເກາະຕອນນັ້ນນະ ລາວເກາະນັ້ນນະເມື່ອກີ້ນີ້.
ເກາະໄກຫຼາຍ ບາງເທື່ອມັນຊິຂຶ້ນສູງ.
โอ้
ມັນຊິລົງຕ່ຳແນວນີ້.
ต่ำ ค่อยๆ ค่อยๆ ไปวะ
ລາກ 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 ແລ້ວມັນຊິແຕກເອງ.
ตัวนี้สุดยอด <laughs> ลองดู โอ้ย โอเค อันนี้ยิงเป็นปืนอะไรนะตัวนี้
9 มม.
9 มม.
ກອກ 19. โอเค
ໂອ້ ມັນມີມຸມກ້ອງຂ້າງນີ້ລະ ຊິໄປຖ່າຍຂ້າງນັ້ນເດີ.
ໂອເຄ ກຳເງິນນະ ເລັງສູນດີໆ ໝັ້ນໃຈເດ້. ສູງ.
ເດ້ ດີຫຼາຍ.
10 ດີ.
10.
ໂອເຄ.
หมดแล้วบ่
หมดแล้ว
หมดแล้วครับ ครับ เข้าอยู่เด้อ พลาดไปซ้ำ บ่เป็นหยัง เรียบร้อยครับ โอ้ย
เก่งหลาย
ครั้งแรกนะเนี่ย ครั้งแรกที่ยิงนะเนี่ย
ເກັ່ງຫຼາຍ ສຸດຍອດ.
โอ้
ອັນນີ້ສອງລູກ.
โอ้ ยิงหูเก่าเนาะ
ແມ່ນລະ.
โอ้ แน่นอนเลย เรียบร้อยครับ สำหรับอะไรนะ 9 มม. เอ้ย
ถูกแล้ว ถูกแล้ว ถูกแล้วพี่
ต่อไปเป็นปืนฮัลเล่ แม่นบ่
38.
โอเค
อันนี้หางนก
ເຮົາໃສ່ນິ້ວໂປ້ງລົງ
ปึ๊บ
ຈັບ ແນມສູນ ແນມສູນແບບເກົ່າເລີຍ.
ແນມສູນຄືເก่า ปึ๊บ
ໂອເຄ ຈັບຈັ່ງໃດກໍໄດ້ ວ່າແຕ່ຖະໜັດປືນອັນນີ້.
ປະຄອງອັນນີ້ບໍ່ໄດ້ບໍ່? ໄດ້ບໍ່?
ໄດ້ ໄດ້ ໄດ້. ກົດແຮງໂພດນີ້ ຕ່ຳເລີຍນີ້.
ຮະ?
ກົດແຮງໂพດ. ຄ່ອຍໆກົດ ເພາະວ່າໄກມັນອ່ອນອັນນີ້ ຄ່ອຍໆກົດ.
ປະມານນີ້ ມັນໄກບໍ່ຄືກັນນະເນາະ. ໂອເຄ โอเค ต่อไป ອັນນີ້ແຮງຕ້ານແຮງກວ່າບໍ່ນະ?
ປະມານສ່ຳໆກັນ.
ສ່ຳກັນຕິ. ໂອ້
ແຕ່ວ່າຕົວນີ້ຈະໜັກກວ່າ.
ຕົວນີ້ຈະໜັກກວ່າ. ຄົບ 10 ບໍ່?
ເຈັດລູກ.
ເຈັດ ອໍ ບໍ່ຄົບເລີຍ. ອໍ ຕ້ອງໃສ່ໄປທີລະນະ. ອັນນີ້ໃສ່ທີລະແປດບໍ່?
ແມ່ນລະ ແຕ່ວ່າຍັດໃສ່ເຈັດກ່ອນ. ໂອເຄ ຫາງນົກ. ໂອເຄ ພ້ອມຍິງແລ້ວ.
ພ້ອມຍິງແລ້ວ.
10 ບໍ່ຫ່າງກໍໄດ້ ແຕ່ວ່າມັນໄກ.
ไปได้แล้ว
เก้า
เก้า
10
เก้า 10 บ่
นี่
นี่ยิงไปเจ็ดนัด โอ้ อยู่ในเขตปลอดภัย ลูกแรกไปเจ็ดก่อน <laughs> โอ้ ประมาณนี้ โดย อีกสามหน่วย
โอเค 10
โอเค โอ้ ขึ้น แปด เหิน เหิน
ตัวนี้ เอาเป้ามานะ
โอ้ ลูกนี้ดีขึ้น ดีขึ้น เรียบร้อยครับ สำหรับปืน ดูผลงาน เรามาดู งานเป็นไงพี่ น่าพอใจป่ะไอ้
สุดยอดแล้ว
สุดยอดแล้ว อันนี้ครั้งแรกของผมนะครับ
ผลงานดีหลาย
โอ้ ผลงานดีหลายว่าซั่น เอ้ย จัดไปครับ ผลงานครั้งที่สอง ว้า
โอเค
นี่เป้าเจีย เป้าเจีย AK ฝั่งขวา
ฝั่งขวา
โดย นั่นน่ะ
เป็น AK นะ เป็นปืนอาวุธสงครามเลยวะเนี่ย ตอนนี้เรามาเล่นอาวุธสงครามแล้ว นี่แหละที่ผมอยากเลย อยากจองมานานแล้ว โอ้ อันนี้แหละ จัดเอาใจมากเลย นี่เป็นอาวุธสงครามเลยวะเนี่ย เรียกว่าอาวุธสงครามเลย
ລອງ ລອງ ລອງ
ครับ
ລອງແນບສູນເບິ່ງກ່ອນນະ. ເວລາແນບສູນອັນນີ້ ເບິ່ງແຕ່ນີ້ຫານີ້.
อ๋อ
ມັນຊິຢູ່ປະມານນີ້ ສູນ. ໃຫ້ອັນນີ້ຢູ່ລະຫວ່າງກາງຂອງຊ່ອງນ້ອຍ
ๆ ให้มันอยู่ตรงกลางบ่
ໂດຍ ແມ່ນລະ.
ตรงกลางสีขาวบ่
ໃຫ້ມັນພຽງກັນເລີຍ.
ให้มันเพียงกัน โอเค โอเค เข้าใจละ เห็นละ
ໂອເຄບໍ່? ລອງກໍໄກເບິ່ງ.
AK ครับ AK
ໂອເຄ
ໄປเห็นละ
ດຽວ
ໂອເຄ ມີປືນແລ້ວ.
เฮ้ย ครั้งแรกเว้ย ซัดอาวุธสงครามสักที ชีวิตนี้แม่ง
ຍິງຕໍ່.
ບໍ່ເຫັນ.
โอ้ ບໍ່ເຫັນເລີຍ. ດຽວ ດຽວ.
10 ດີຫຼາຍ.
10.
ໂອເຄ 10 ດີຫຼາຍ.
10 10 หมดแล้ว
ແລ້ວ
หมดแล้วครับ สำหรับ AK แล้วมาดูผลงาน เดี๋ยวเบิ่งผลงานกัน
เช็ค
เป็นไงบ้าง
โอเค
อ๋อ ต้องเดินไปเบิ่งกันที่พูดพี่มา เราไปดูผลงานอันเทพๆ ของผม โอ้ 10 10 14 ลูก ได้อยู่ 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 ได้อยู่
เอาเลย
ครับ อันนี้คือ
ปืนลูกซอง
ปืนลูกซองครับหัวหน้า อีกแล้วครับท่าน ผมคง
ລອງເບິ່ງ ຈັບປືນເບິ່ງ.
โอ้
ອັນນີ້ຈະຄ້ຳແໜ້ນໆເລີຍ.
ค้ำแน่นๆ เลยครับ
ແມ່ນລະ ເບິ່ງສູນ ເບິ່ງບ່ອນນີ້ ຫາບ່ອນນີ້. ຄ້ຳແໜ້ນໆເລີຍ ເພາະວ່າມັນຈະດີດແຮງອັນນີ້.
มันจะดีดแฮงบ่ โอเคครับ นี่แหละ อยากลองอีกแล้วครับท่านพี่น้อง ใส่ได้กี่จักลูกเนี่ย
ແປດ.
ແປດ.
แปดเลยเลย โอ้ จัดไป จัดไป ครั้งแรกครับ ครั้งแรกผมหมดเลยครับ ครั้งแรกเลย
ໂອເຄ ຈັບ ຄ້ຳໃຫ້ແໜ້ນໆເດີ.
ບໍ່ມີຜ້າຮອງບໍ່? ບໍ່ແຮງປານນັ້ນບໍ່? ໂອ້ ບ້າ ແຮງກວ່າ <laughs> ຂີ້ຕົວະຂ້ອຍເຈົ້າອະ. โอ้ ไหลแทบพับ โอ้
<laughs>
โอ้
ຖືກ
ຖືກບໍ່?
ຖືກ.
โอ้โห
ດີ
ຖືກ
ດີ
ຖືກ. ถอยหลังดิ ถอยหลัง ถอยหลัง
ດີ
กระแทกแรงมากครับพี่น้อง โอ้ ให้มันเจ็บ เจ็บตัวเนี่ย <laughs> โอ้ ลูกซองนี่เอาเรื่องเลยครับพี่น้อง
อีก
อีกสองหน่วยนะครับ สองหน่วยรอบบนสุดเลย ไอ้ ตอนนี้ต้องล่างสุด เอ้ย โอ้ย เก่งขึ้นด้วยเนี่ย ตามเป้าแล้วเนี่ย ตอนนี้มาแล้วครับ ของแรงเรา เรียกว่าปืนอะไรนะจ๊ะ
SPD.
SPD
เป็นปืนไรเฟิล
เป็นไรเฟิลนะครับ โอ้โห ดูลูกซะก่อน ดูลูกซะก่อน อ่ะ ความแรงครับ เป็นยังไง ลองเบิ่งครับ ใช้ในสงครามเหมือนกันไหมตัวนี้
โอ้โห โอเค ອັນນີ້ຄ້ຳແໜ້ນໆ
ค้ำแน่นครับ
ຈັບ ຈັບ ຈັບ.
อ๋อ จับตัวนี้นะครับ
ໂອເຄ ເບິ່ງສູນ ເບິ່ງບ່ອນນີ້ ຄືກັນເດ້ ເບິ່ງບ່ອນນີ້ ຫາລະຫວ່າງກາງ ຍິງເປົ້າເຈ້ຍເດ້.
โอเคครับ
ໂອເຄ ໂອ້ ກໍໄກ່ເບິ່ງ. ໂອເຄ.
โอ้ ตัวนี้นิ่งกว่าว่ะ ความรู้สึกอะ มันนิ่งกว่านะ เนี่ยครับ
ພ້ອມແລ້ວບໍ່?
พร้อมแล้วครับ
ໂອເຄ.
พร้อมแล้วครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้
ດີຫຼາຍ ຖືກ 10.
แรงชิบหาย เออ ใช้ได้ ใช้ได้ เอ้ย รู้สึกว่ามันดูสูตรเลยง่ายกว่า
ແມ່ນ.
10.
10 10 10 เอาบอก
8.
10
ຕໍ່ໄປ.
โอ้ โอ้ 10 เฮ้ย
ໂອເຄ.
หมดแล้วครับ เรียบร้อยครับ สำหรับเข้า 10 ลูกนะครับ เก่งอะ แบบเก่งไง ยิงครั้งแรกก็เก่งแล้วไงครับผม
ໄປ.
โอ้โห 10 ไป ไปดูผลงานกัน ไป เราไปดูผลงานกันลูกพี่ อ๋อ
ດີ
โอ้ย 10 เยอะอยู่วะ หก เข้าหกเลย เออ ได้ 10 เต็มครับ ไป อันนี้เอากลับพอ 10 ครับ 10 เรียบร้อย เรียบร้อยครับพี่ สำหรับ Kook on Tour วันนี้เราก็มายิงปืนเรียบร้อยแล้ว เอ้า นี่เคยเห็นอยู่ในรูปเนี่ย ในคลิปเนี่ย เรียบร้อยครับ สำหรับ Kook on Tour ครับ วันนี้เราก็ได้มายิงปืนที่สนามอะไรนะพี่
5 เมษา
สนามเป็น 5 เมษา ໂດຍ คือ 5 เมษาปะ 6 พฤศจิกาบ่ได้เหรอ บ่ได้เนาะ ต้อง 5 เมษาครับ นี่ครับ มาลองยิงนะ โอ้โห พี่เขาใจดีมากเลย สอนดีมาก ผมเนี่ยยิงครั้งแรกผมยังเทพเลย ยิงได้เกือบตรงเป้าหมดเลยครับ อย่าลืมมานะครับ ใครมาเวียงจันทน์นี่ต้องมาที่นี่เลย มาลองยิงดู เป็นประสบการณ์ที่ดีครับ ข้างนี้ก็เป็น ฝั่งข้างนอกนี่ก็เป็นสนามเนาะ สำหรับคนที่เป็นปืนแล้วเท่านั้นนะครับ ถึงจะได้มาใช้ที่นี่ได้ โอ้ เป็น
เสร็จเรียบร้อยครับ สำหรับการยิงปืนครั้งแรกในชีวิตของผมครับ ก็มายิงที่ประเทศลาวนี่เองครับผม ใครมาเวียงจันทน์ครับ ลองแวะมาลองยิงได้นะครับ สำหรับสนามยิงปืนที่นี่ 5 เมษา 5 April นั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ขอขอบคุณมากครับทุกท่านที่รับชม Kook on Tour คลิปต่อไปผมจะไปที่ไหน อย่าลืมติดตามกันเหมือนเดิมด้วยนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดี สบายดี พี่น้องสู่ผู้สู่คนเมืองลาว เฮ็ดให้อ้ายเสน่หาว่าซั่น